พวกเราชาวโรงพยาบาลจัตุรัส
สวัสดีค่ะ สุภาพสตรีทุกท่าน โรงพยาบาลจัตุรัสชวนหญิงไทย ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ด้วยเทคโนโลยี HPV DNA Test ที่มีความแม่นยำสูงถึง 98% HPV DNA Test ตรวจหาเชื้อไวรัส HPV ที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก หากพบแสดงว่ามีความเสี่ยงสูง เมื่อรู้เร็วก็ลดความเสี่ยงได้ ซึ่งการตรวจนี้แม่นยำสะดวกรวดเร็ว และได้รับการรักษาเร็วด้วยค่ะ เงื่อนไขเป็นเพศหญิงทุกคนที่มีอายุ 30-59 ปี และเพศหญิงที่มีอายุ 15-29 ปี ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เช่น มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อย มีคู่นอนหลายคน หรือมีเพศสัมพันธ์ที่เสี่ยงติดเชื้อไม่ได้ป้องกันเป็นต้น ขอเชิญท่านตรวจในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ บ้านประธานอสม ปันอาจกล้า หมู่ 1 และวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนและผ้าถุงมาด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลจัตุรัสแล้วพบกันค่ะ